สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง @9 Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์ข้อความ และก็ได้โพสต์แชทที่มีการแชทสนทนา โดยได้บอกว่า เบื้องต้นได้แจ้งหัวหน้าหมวดทางหลวงดงหลวง ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดแขวง และเป็นผู้รับผิดชอบ เส้นทางสายนี้ เพื่อตรวจสอบเบื้องต้นให้แล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ได้ช่วยกันดูแล รักษาทรัพย์สินของทางราชการค่ะ คุณสันตติกุลจึงได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า จั่วหลังคามาแล้วจ้า ความคืบหน้า เรื่องจั่วหลังคาบ้านจำเลยพล ต่อเติมล้ำออกมานอกรั้ว หมวดทางหลวงดงหลวง ซึ่งรับผิดชอบเส้นทางสายนี้ ได้รับร้องเรียนเรื่องนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ครับ พร้อมทั้งขอบคุณผู้แจ้ง ที่ช่วยดูแลรักษาทรัพย์สินของทางราชการ ขอขอบคุณผู้ที่ร้องเรียน และขอบคุณหมวดทางหลวงดงหลวงด้วยนะครับ ผิดถูกว่ากันตามหลักฐานครับ ผมว่างานนี้พลต้องรื้อจั่วหลังคาออก เหมือนกรณีเสาไฟฟ้า ที่ต้องรื้อถอน เพราะตัวเองทำผิดกฎระเบียบของราชการตลอด จั่วหลังคาที่ล้ำออกมา มันชัดเจนว่าล้ำทางหลวง ประวัติพลที่เคยมีคนเล่ากันว่า ขโมยรถจักรยานยนต์ในสมัยที่ทำงานโรงงาน น่าจะจริง เพราะดูนิสัยแล้ว ชอบเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง เล็กๆน้อยๆก็เอา คนแบบนี้มักจะทำอะไรไม่ค่อยคิด ทำไปก่อนเกิดปัญหา แล้วค่อยแก้ กลายเป็นคนมีคดีติดตัวเยอะแยะไปหมด เป็นคนประวัติเสีย ที่น่ากลัวก็คือ คนขาดสติยั้งคิด เมื่อมาบวกกับอารมณ์ร้อน โมโหร้าย มีโอกาสสูงที่จะทำผิดในเรื่องที่ร้ายแรงได้ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พลตกเป็นจำเลยในคดีฆ่าเด็ก หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ชอบคำนี้จังเลยจำเลยคดีฆ่าเด็กไม่ต้องใช้คำสวยหรูให้กับคนอย่างนี้ อีกหน่อยมันจะทำเพิงหน้าบ้านให้รถมอเตอร์ไซค์ปอโลทำได้ถ้ามันก็คือที่ดินตัวเองแต่นี่มันคือถนนหลวง คงจะไม่มีอะไรเหมือนเดิมค่ะอย่างมากก็แค่หรือส่วนที่ล้ำออกเชื่อเถอะขนาดผู้ว่ายังเชิญมันไปออกงานคู่กันมาแล้ว ทำดีได้ดีทำชั่วต้องรับกรรม จำเลยท้าทายกฎหมายไม่มีความเคารพกฎหมายสักเท่าไหร่ ตลอดเวลาตามที่ผ่านมาเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อสังคม จัดไปจัดไปอย่าปล่อยให้มันลอยนวล บักจำเลยชอบสร้างคดีหลายๆเพราะมีเงินเสียค่าปรับเยอะ เยอะมากจากการเสียชีวิตของชมพู่ หรอกนะถึงได้มีวันนี้ขึ้นมาได้ รวยแล้วก่าง จำเลยมันตั้งใจให้เป็นประเด็นก่างไม่เลิก เรามาต่อกันที่ทางด้านของป้าบุหลันกันต่อนะคะ โดยป้าบุหลันได้มีการหยิบยก เอาคลิป ที่ทางด้านของผู้จัดการส่วนตัว ของนายไชย์พลได้ทำคลิปที่ว่า ทนายลุงพลพูดคำนี้ตะลึงกันทั้งคณะ ขนลุกพรรคครูให้สิ่งนี้กับหัวหน้าพรรค ป้าบุหลันจึงได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า ทำไมไชย์พลและสมพรต้องห่างขาหมูการเมืองเป็นเหตุสังเกตได้ เพราะอ้วนขาหมูชอบอวยชอบอวดและโยงเรื่องการเมืองให้มาเกี่ยวข้องกับคดีโดยใช้ทนายสุรชัยชินชัยเป็นสะพานซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดที่ทนายจะสนใจการเมืองมันเป็นสิทธิ์ความชอบส่วนตัว แต่อีกนั่นแหละที่การแยกส่วนความคิดนั้นทำได้ยาก ดังนั้นการพยายามโยงการเมืองกับคดีไชย์พลจึงมีผลเป็นดาบสองคมของทั้งพรรคและทั้งไชย์พลเอง ยกตัวอย่าง FC ไชย์พล ที่ไม่ชอบพรรคนี้ ก็จะไม่ชอบที่มีการโยงเพื่อไทยกับไชย์พล ส่วน FC ของพรรคที่เกลียดไชย์พลก็จะไม่พอใจ ที่ทนายของไชย์พลอยู่พรรคนี้เพราะเกิดผลเสียสองทางแบบนี้ ไชย์พลถึงต้องตัดหางหมูปล่อยวัดวางตัวเป็นกลางๆไม่ออกตัวมากนัก แม้จะแอบดีใจที่ทนายของตนได้กระทบไหล่หัวหน้าพรรคใหญ่ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ผมแยกไม่ออกถ้าหากว่าบุคคลคนเดียวดำเนินการอยู่ในหมวกของพรรคเพื่อไทย หรือดำเนินการอยู่หมวกของส่วนตัว เพราะวันนี้คืนดีเขาก็สลับหมวกไปมาได้ ดังนั้นตัดสินใจได้ง่ายในการลงเลือกตั้งทั้งหลายผมไม่เลือกเพื่อไทยเอาไว้ก่อนดีกว่า รอกาพรรคอื่นๆที่ไม่มาเกี่ยวข้องกับคดีชัยพวยแทน พวยคงแอบดีใจที่ได้ทนายเส้นใหญ่มาทำงานให้ ไอ้เบาหวานคงโอ้อวดฆ่าคนสนิทสสมีรถหรูขับใครเห็นก็จะได้นึกถึงว่าเป็นคนที่มีเงินจะได้โม้หลอกแดกคนที่ไม่รู้เรื่องมงก็มาบักเบาหวาน ใช่ค่ะเสริมบารมีเพื่อไว้ข่มอวดอ้างในการเป็นมิตรของมัน